คาเฟ่ของเราอะค่ะก็จะเป็นคาเฟ่ที่สามารถรับเลี้ยงน้องแมวกลับบ้านได้ เราจะมีทั้งน้องแมวที่ถูกรับเลี้ยงมาเป็นน้องแมวประจำคาเฟ่ของเรานะคะ อโศกเพทเฮาส์จริงๆเราสร้างพื้นที่ขึ้นมาให้ผู้คนได้มามีประสบการณ์ร่วมกับน้องแมวนะคะ เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยลดปริมาณแมวจรข้างถนน เน้นหาบ้านให้แมวหาบ้านที่พร้อมที่จะดูแลน้องและไม่ให้น้องกลับไปสู่ในข้างถนนอีกอะค่ะ เจ้าของร้านเราเองตอนแรกอะค่ะเป็นคนรักแมวแล้วแต่ก็ไม่รู้ว่าเราจะช่วยลดปัญหาแมวจรข้างถนนได้ยังไงก็เลยไปติดต่อ shelter ก็เลยได้รับรู้ว่าอ๋อที่จริงมันมีแมวจรข้างถนนแบบอยู่เยอะมากเลยนะน้องแมวเองเนี่ยเขาก็รอการมีบ้านอยู่ทางคาเฟ่เราอะค่ะจะ co-working กับ shelter จะเป็นศูนย์ช่วยเหลือน้องแมวชื่อ Paws Bangkok shelter ตรงนี้ค่ะช่วยเหลือน้องแมวมาแล้วโดยมีเหมือนสัตวแพทย์อะไรที่ดูแลเป็นประจำอยู่นะคะน้องแมวก็จะได้รับการทำหมันฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วค่ะคาเฟ่เราก็เป็นพื้นที่ส่วนกลางจาก shelter เอาน้องแมวมาอยู่ที่นี่ก็รอให้ผู้คนมารอรับกลับบ้านไปค่ะ อย่างคาเฟ่เราอะเนาะจะถูกแบ่งเป็น2ชั้นน้องแมวที่ไว้ entertain ลูกค้าก็จะอยู่ในชั้นล่างส่วนชั้น2ที่เราแจ้งไปว่าเรา co-working กับ Paws Bangkok อะค่ะก็อยากให้ลูกค้าค่ะเข้ามาทำความรู้จักกับน้องเนาะเพราะบางครั้งน้องแมวบางตัวเขาไม่สามารถเลือกเจ้าของได้ในตรงนี้อะค่ะก็ส่วนใหญ่ก็เหมือนมาใช้เวลากับเขาให้เกิดความผูกพันสร้าง connection แล้วก็ถ้าเกิดว่า ถูกใจน้องแมวตัวไหนก็จะต้อง process การคัดบ้านนะคะจะอยู่ทุกวันเสาร์อาทิตย์จะเริ่มต้นประมาณ 11 โมงถึง 5 โมงเย็นทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะถ้าคัดบ้านผ่านแล้วก็สามารถรับน้องแมวกลับบ้านได้ค่ะ ของเราเองมีเป็นน้องแมวประจำร้านนะคะมีอยู่ทั้งหมด9ตัวก็เป็นน้องแมวที่เราแจ้งไปเบื้องต้นว่าเราน้องถูกรับเลี้ยงมาส่วนใหญ่อยู่กับครอบครัวอุปถัมภ์เราเจอตาม Facebook บ้างที่เราพอจะรับเลี้ยงมาได้อะค่ะแล้วก็จะมีน้องแมวที่จะวนมาจาก shelter ตอนนี้ทั้งหมดมีประมาณ20กว่าตัวค่ะจากประสบการณ์ที่ผ่านน้องแมวที่ได้บังเอิญมาอยู่ในพื้นที่ของเรานะคะก็ มีทั้งตาบอดบางตัวก็เป็นน้องแมวที่พิการมาแล้วว่าคาเฟ่เราอะค่ะเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ช่วย น้องแมวหยุดวงจรของน้องแมวข้างถนนเราว่ามันลดลงได้ประมาณหนึ่งเพราะว่าคาเฟ่เราอะค่ะมีน้องแมวที่ถูกรับเลี้ยงไปแล้วประมาณ110ตัวจากระยะเวลาที่10เดือนที่เราเปิดมาก็จะมีลูกค้าที่ตั้งใจมารับแมวแค่1ตัวแต่บังเอิญมาเจอก็จะได้รับแมวไป2ตัวเพราะว่าอุ๊ย2ตัวนี้เขาอยู่มาด้วยกันเขารักกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็เลยเหมือนเราก็ เขาก็ได้บ้านที่ perfect ไปเลยเป็นมีเพื่อนมีอะไรที่อยู่ด้วยกันได้เลย เราว่าปัญหาแมวจรนะคะเป็นปัญหาที่ไม่ควรละเลยนะคะ ส่วนใหญ่มันก็จะส่งผลทั้งชุมชนในพื้นที่น้องแมวที่เราเห็นอยู่ทั่วไปตามท้องถนนเนาะเขาไม่ได้มีเจ้าของมาตั้งแต่ต้นหรือไม่ได้รับการดูแลแล้วมันทำให้มีการขยายพันธุ์เพิ่มมากขึ้นประชากรแมวก็เพิ่มขึ้นโดยที่ไม่รู้ตัวอีกอย่างหนึ่งอะค่ะแมวข้างถนนอะบางทีพอที่แจ้งว่าไม่ได้ทำหมันนะคะเขาก็จะมีการผสมกันข้ามสายพันธุ์ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะการทำหมันอ่ะมีประโยชน์มากเลยนะคะเพราะว่าเคยเห็นแมวบางตัวที่เหมือนหางกุดอะไรอย่างนี้ไหมคะคือมันเป็นการผสมในสายเลือดเดียวกันนะคะทำให้น้องมีการผิดพลาดทางพันธุกรรมด้วยอะค่ะแม้กระทั่งตัวน้องแมวเองอ่ะ ตอนที่เขาเด็กๆอะค่ะถ้าเขาไม่ได้รับวัคซีนในเวลาที่ถูกต้องอะค่ะก็จะส่งผลทั้งตัวน้องแมวเองแล้วก็ผู้คนที่เลี้ยงด้วยเช่นเห็บหมัดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะสามารถกระจายสู่คนได้แล้วก็แม้กระทั่งแพร่เชื้อให้แมวด้วยกันได้ด้วยค่ะ เราคิดว่าปัญหาของแมวจรเองอะค่ะก็จะยังคงอยู่การที่เราจะลดปริมาณน้องแมวจรนะคะบางคนน่ะอาจจะไม่มีกำลังทรัพย์หรืออะไรอยากให้เริ่มต้นจากการช่วยเหลือน้องแมวที่เจ็บป่วยเร่งด่วนโอเคเราอาจจะเริ่มต้นจากการคัดกรองด้วยสายตาก่อนนะคะว่าแบบน้องแมวตัวนี้สุขภาพดีหรือเปล่าแต่ถ้าอุ๊ยเราเห็นแล้วว่าอันเนี้ยจะต้องช่วยเหลือเขาเดี๋ยวนั้นทันทีเลยอะค่ะให้พาไปโรงพยาบาลสัตว์ใกล้เคียงว่าเฮ้ยน้องแมวตัวนี้ต้องการความช่วยเหลือและบางคนน่ะอาจจะไม่มีกำลังทรัพย์หรืออะไรเดี๋ยวนี้เรามีสื่อโซเชียลมีเดียเนาะอาจจะช่วยโพสต์หรือ ติดต่อองค์กรที่ว่าตอนนี้เรามีหลายองค์กรมาก ในกรุงเทพเองในต่างจังหวัดเองให้ติดต่อองค์กรที่เขาสามารถพอจะรับเลี้ยงได้อะค่ะหรือช่วยเหลือเบื้องต้นได้ช่วยเหลือน้องให้ไม่เพิ่มจำนวนโดยการทำหมันแล้วก็ฉีดวัคซีนค่ะอย่างน้อยก็ช่วยลดปริมาณการเกิดเพิ่มขึ้นของน้องแมวได้อีกอะค่ะ เราไม่ได้ห้าม แต่คือคาเฟ่เราเองอะส่วนใหญ่ถ้าเข้ามาแล้วอะค่ะจะเป็นน้องแมวไทยทั้งหมดเราไม่สามารถพูดถึงว่าคนที่เขาทำเป็นธุรกิจเนาะแล้วว่าข้อดีของการรับเลี้ยงน้องแมวอะมีเยอะมากแต่หนึ่งในนั้นที่เราจะพูดกันวันนี้อะค่ะก็การที่คุณรับเลี้ยงน้องแมว1ตัวค่ะก็เท่ากับว่าคุณได้ช่วยชีวิตของน้องแมว1ตัวได้ให้มีโอกาสที่2ให้น้องได้รับการดูแลที่ดีและคุณก็ยังได้รับความสุขจากการที่น้องแมวนั้นนะคะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวคุณไปด้วย
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.